คือผมตั้งข้อสังเกตเพราะว่าทั้งสองกระดานเนี่ย นะครับผมก็เชื่อว่าเหตุการณ์ เรื่องบีบแตรไม่มีใครคาดคิด แต่ว่าเรื่องสถานการณ์อื่นๆในซีกของ ชั้น 14 ก็กำลังจะกลับบ้านในอีก 5 วันข้างหน้า และรวมกระทั่งเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตก็จะมีจุดเริ่มต้นและจะมีจุดจบที่ใกล้เคียงกัน และรวมกระทั่งว่าเมื่อกลับบ้านแล้วเนี่ย นะครับ วันที่ 4 มีนาคดีนายกยิ่งลักษณ์ก็จะมีการตัดสินอีกหนึ่งคดี หลังจากนั้นเราคงจะเห็นว่า ร่องรอยเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยถ้าแบบแข็งกร้าวแบบสุดตัวต้องตั้งข้อสังเกตเลยว่า กำลังปฏิบัติการไปตามดิวเพราะว่า ในกรรมการชุดดิจิตอลในวันที่ 15นะครับถ้าวันนั้นเห็นร่องรอยว่า ยืนกรานว่าอย่างไรต้องแจกให้ได้ นะครับก็ อย่าคิดว่าเขาจะแหกดิวอันนี้กำลังเดินไปตามดิว เพราะจะไปตายในที่ประชุมครม.และเนี่ยนะครับถ้าวันที่ 15 ไม่มีอะไร คือหมายความว่าประชุมแล้วไม่มีอะไรในกอไผ่ การเริ่มหักดิวก็จะเกิดขึ้น แต่ว่าถ้ายังท่าทีขึงขังเนี่ยนะครับว่าเห็นว่าพยายามอย่างถึงที่สุด เพราะผมเชื่อว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย คงไม่ให้ผ่านในที่ประชุมครม.ในกรณีจะเป็นพรบหรือจะเป็นพรก.ก็ตามเนี่ย หลังจากนั้นก็จะต้องมีคน แสดงความรับผิดชอบ และก็ไปตามดิว เพราะว่าถ้าผิดดิวไปจากนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องที่ผสมประสาน อย่างที่ผมเคยพูดว่า กล้องทีวีวงจรปิดโรงพยาบาลตำรวจอาจจะกู้ได้หรือมีภาพอื่นๆในที่อื่นๆ ปรากฏขึ้นมา บวกกับสถานการณ์ นะครับเรื่องกรณีการบีบแตรเนี่ย เอาสองอย่างมาบรรจบกัน คือที่พี่เอ๋วยกตัวอย่างเรื่องบรรดารุ่นพี่เราทั้ง3คนนั้น ผมก็เชื่อว่านะครับ ว่าเขาอาจจะคิดอย่างนั้น เพียงแต่ว่าพอถึงเวลาเขาไม่เคยเอาตัวรอดได้มา2ครั้งแล้วนะ ของการถูกยึดอำนาจในช่วงที่ผ่านมา และถูกจับเป็นคนแรกๆกันเสียด้วยซ้ำ เพราะสถานการณ์บางอย่างเนี่ยถ้ามีการปล่อยให้มันเดินไปเนี่ย นะครับก็คือหมายความว่าเดินเกมการเมืองทุกเรื่อง แล้วถึงที่สุดนั้นควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ที่ผมเห็นความผิดปกติคือว่าทันทีที่เกิดเรื่องนะครับในกรณีบีบแตรความจริงหยุดวันนั้นเหตุการณ์สยามพารากอนจะไม่เกิดแต่จงใจปล่อยให้เดินไปถึงจุดนั้น แล้วก็อยู่ดีๆก็ไปควักเรื่องผู้สื่อข่าว2รายนี้เกิดขึ้นมา มันทำให้คิดว่า รัฐบาลเนี่ยนะครับกำลังคิดอะไรอยู่ ทันเกมหรือไม่ทันเกม นะครับหรือว่า ปล่อยให้สถานการณ์อันนี้เพราะ นะครับเรามีตัวอย่างให้เห็นแล้วว่า ขณะที่มีอำนาจสูงสุดยังไม่มีปัญญาที่จะรักษาเลย พอถึงเวลามันสั่งการอะไรไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล ของนายกทักษิณจนกระทั่ง รัฐบาลของนายกยิ่งลักษณ์ก็ตาม ถึงเวลาสั่งหน่วยงานราชการไม่มีใครฟังแม้แต่เพียงหน่วยงานเดียว นะครับก่อนที่จะมีการปฏิบัติการ ดังนั้นเนี่ยนะครับเหตุการณ์ต่างๆในแต่ละเรื่องมันไม่คาดคิด 6 ตุลานี่เร็วมากนะ พนักงานการไฟฟ้าภูมิภาค2 คน ถูกแขวนคอตายนครปฐม นักศึกษาในธรรมศาสตร์ชุมนุมต่อต้านการกลับมาจัดแสดงละครล้อเลียนมีการแต่งภาพไปเหมือนองค์ รัชทายาทพริบตาเดียวเกิดการชุมนุมที่ลานพระรูปคู่ขนานกัน ระหว่างขวากับซ้าย พอล้อมปราบก็ผสมโรงและก็เกลียดกันชิงชังกันอย่างรวดเร็วไอ้นั่นขนาดระบบโซเชียลมีเดียเนี่ยมันยังไม่แข็งแรงเหมือนปัจจุบันตอนนั้นยังไม่มีนะ แล้วในแต่ละเหตุการณ์มันจะถูกอย่างนี้เหมือนกัน นะครับในการปราบปรามเนี่ยเขาจะเอาคนละชุดที่ถูกปั่นว่าไอ้พวกที่อยู่คือพวกล้มสถาบัน ทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็น 1935 53 ลักษณะเดียวกัน ทีนี้เนี่ยนะครับเราคิดว่าเขาคงจะไม่กล้าทำยุคนี้เป็นยุคถึงไหนแล้ว เหมือนพี่เอ๋ว่าไทยต้องอยู่กับโลกเราเป็นประเทศที่หลุดโลกมากที่สุดประเทศหนึ่ง หลากหลายเวลามาถึงเวลา ก็หลุดโลกเลยไม่สนโลก แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้ามา คือผมดูว่าหลายอย่างเนี่ยมันมีความผิดปกติ เพียงแต่ว่าพอจุดเริ่มต้นเนี่ย นะครับเราจะไปเชื่อคนรักไม่รักษาคำมั่นสัญญาแม้สำนึกลึกๆผมว่าเขาอาจจะมีเพราะว่า เคยเป็นนักศึกษาเป็นผู้นำนักศึกษาเคยเข้าป่า นะครับทั้ง3คนเคยเข้าป่ามาทั้งหมดจับอาวุธสู้กับรัฐบาล นะครับและก็ได้รับผลจาก 66/23 มาทั้งสิ้น ทีนี้เนี่ยนะครับถ้าคิดได้ รู้ว่าวิธีที่จะแก้ไขปัญหา สร้างความสมัครสมาน ให้เกิดขึ้นภายในชาติ รู้ว่าควรทำอะไรแต่ว่าดูการสำแดงเนี่ยนะครับ1 ใน 3 คนอีก2 คนยังไม่สำแดง ก็ยังไม่ได้มองปรากฏการณ์ว่าจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหานั่นเลยเป็นรัฐบาลไม่ให้ใช้ตังค์อ่ะ แล้วไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวเนี่ยถ้าไม่ดีมันจะเกิดสิ่งนี้ได้สวสายของ
อ๋อ
ลุงตู่นะ152 คนโหวตให้คุณเศรษฐาเมื่อ22 สิงหา มาวันนี้เข้าชื่ออภิปรายคุณเศรษฐาแล้ว หมายความว่าอย่างไง แล้วเนี่ยนะครับเอกสารของปปชเนี่ย ส่งสารข้ามไปที่กกตเนี่ย นะครับเรื่องพรบพรรคการเมือง เรื่องบอกว่าไม่กู้แล้วมากู้ นะครับเห็นไหมว่าสัญญาณเริ่มปฏิบัติการ ทวงดิวกันแล้ว เพราะว่าถ้าผิดการดิวเขาก็รู้เนี่ยปลายทางมันอยู่ที่11 พฤษภา ซึ่งสวหมดอายุเนี่ย นะครับวันนั้นถ้าไม่มีสวมันจะมีอะไรไปต่อรองอ่ะ เดี๋ยวก้าวไกลพรรคเพื่อไทยจะจับมือตามจินตนาการขึ้นมาล่ะ เพราะฉะนั้นไอ้คนที่ไปดิวอ่ะ นะครับเขาก็ต้องป้องกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีหมายเหตุมี question mark ให้ดูเป็นตอนๆเพราะเขาก็ไม่ไว้วางใจเหมือนกัน แต่ดีลนี้ประชาชนก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
อืม
เพียงแต่ว่าสถานการณ์ภายนอกมันก็เร่งเหมือนกันมันจึงแปลกมาจังหวะนี้กันพอดี
อืม